โรงเรียน Watseneewong สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า หมู่ เก้า ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เปิดสอนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน โดยมีนางชนิตาสิริชาติ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน Watseneewong
ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียนสถานศึกษา
หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โรงเรียน Watseneewong มีหลักปฏิบัติในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และศิษย์เก่าโรงเรียน Watseneewong นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยมีการประชุมคณะครู ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย พันธกิจ กลยุทธ์ จุดเน้น และวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ดังนี้ นโยบายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน Watseneewong คือ การบริหารงานตามรูปแบบการบริหารโรงเรียนชนิตาโมเดล นำมาใช้ในการดำเนินการ ดังนี้
C. Change การเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง มีการตั้งเป้าหมายร่วมกันระหว่างนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน ในการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง เพื่อพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แยกเป็น ด้านร่างกาย เน้นโภชนาการครบห้าหมู่ ด้านจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ด้านสติปัญญา เน้นเสริมสร้างประสิทธิภาพ ด้านการเรียนการสอน และด้านความสามารถ ส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อนำไปใช้ต่อยอดในอนาคต
H Health สุขภาพกาย สุขภาพใจ มีการกำหนดให้ทุกโครงการที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านโภชนาการ สิ่งแวดล้อม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมทักษะอาชีพ จะต้องเน้นไปที่สภาพร่างกายที่เจริญเติบโตของนักเรียน ปราศจากโรคภัย มีความสมบูรณ์แข็งแรง และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ดี มีสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น และดำรงชีวิตได้อย่างสมดุล เพื่อออกสู่สังคมอย่างคนมีคุณภาพ A Assignment หน้าที่ความรับผิดชอบ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน และเป็นระบบ โดยทุกโครงการจะมีหัวหน้าโครงการ ทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน
N Notes จดบันทึก การเขียนโครงการ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในแต่ละปี เพื่อนำมาทำเป็นสารสนเทศ มีการวิเคราะห์ปัญหา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการในปีถัดไป I Importance การจัดลำดับความสำคัญ ให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดี คำนึงถึงบริบท ความแตกต่างของนักเรียน และจัดกิจกรรมที่เหมาะสม โดยยึดประโยชน์ที่นักเรียนได้รับเป็นหลัก อาทิ ด้านร่างกาย เน้นการโภชนาการครบห้าหมู่ ด้านจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ด้านสติปัญญา เน้นเสริมสร้างประสิทธิภาพด้านการเรียนการสอน และด้านความสามารถ ส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพ T Technology การนำเทคโนโลยีมาใช้งาน ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตแก่นักเรียน และจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ โปรแกรมไทยโกส โปรแกรมบริหารจัดการศึกษา สคูลมิต โปรแกรม Student Junior ห้าหก โปรแกรม Secondary ห้าหก เป็นต้น A Achievements ความสำเร็จ ผลสำเร็จ เป็นการติดตามการดำเนินงาน โดยการวัดและประเมินผลในลักษณะของการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานและโครงการต่างๆ ผ่านการนิเทศ ประเมินโดยทีมนำ แบบประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครอง นักเรียนที่มีต่อการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิสัยทัศน์ คือ นักเรียนโรงเรียน Watseneewong ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง โดยคำนึงถึงสุขภาพอนามัย เสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตปัญหา ปกป้องคุ้มครองผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน พันธกิจของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน Watseneewong คือ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน วิเคราะห์ปัญหาและแก้ไข ตลอดจนช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง กลยุทธ์ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ผ่านการวิเคราะห์สารสนเทศ และผลการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย เป้าหมาย การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง การพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม นำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน เพื่อความสะดวกรวดเร็ว สี่ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ห้า การจัดระบบที่มีประสิทธิภาพทุกกระบวนการ
โดยโรงเรียนได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบ ห้า ประการ คือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน และการส่งต่อ โรงเรียนวัดเสนีวงศ์ได้กำหนดแผนปฏิบัติการ มีโครงการ กิจกรรม และคู่มือการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน ได้แก่ กิจกรรมบันทึกข้อตกลงร่วม ระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง เกี่ยวกับระเบียบ และข้อปฏิบัติของนักเรียนโรงเรียน Watseneewong กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และการคัดกรอง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมป้องกัน และคุ้มครองนักเรียน และรณรงค์ป้องกันยาเสพติด โดยได้มีคำสั่งแต่งตั้ง ระบุบทบาท มอบหมายหน้าที่ครูประจำชั้นในแต่ละปีการศึกษาอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนในแต่ละปีการศึกษา เพื่อดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความทั่วถึงและต่อเนื่อง
หนึ่งจุดสอง โรงเรียน Watseneewong มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา และนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุง และพัฒนาในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยบริบทของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนโดยรอบโรงเรียน Watseneewong ส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรรม และทำงานโรงงาน บางส่วนเป็นคนต่างด้าว ซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก จึงมักมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย การทะเลาะวิวาท และยาเสพติด โรงเรียน Watseneewong ได้ดำเนินการประชุมคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีคณะทำงานอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม พัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิต มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้รับการดูแลคุ้มครองอย่างทั่วถึง หนึ่งจุดสาม โรงเรียนจัดให้มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการจัดระบบงาน นำผลการดำเนินงานมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนา การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตของนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียน มีการเก็บรวบรวมสารสนเทศ ด้านคำสั่งการปฏิบัติงาน บันทึกการประชุม สรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน โครงการหรือกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ดังนี้
สารสนเทศด้านข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันและพร้อมนำไปใช้ ครูประจำชั้นเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคลด้านความรู้ ความสามารถ ด้านสุขภาพร่างกาย จิตใจ พฤติกรรม ด้านครอบครัว เศรษฐกิจ การคุ้มครองนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้ระเบียนสะสม แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ แบบรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อใช้ในการคัดกรอง จัดกลุ่มนักเรียน และเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมทักษะชีวิต การป้องกัน และช่วยเหลือนักเรียนในลำดับถัดไป สารสนเทศด้านการคัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีเครื่องมือในการคัดกรองที่หลากหลาย มีการวิเคราะห์ข้อมูล มีแบบประเมิน แบบคัดกรอง และมีแบบสรุปต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลของนักเรียนที่แท้จริง เป็นปัจจุบัน และพร้อมนำไปใช้ สารสนเทศผลการดำเนินงาน ด้านการคุ้มครองนักเรียนทุกคน ได้แก่ บันทึกการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน รายงานการประชุมผู้ปกครองเครือข่าย บันทึกการเข้าเรียนรายชั่วโมง บันทึกการร่วมกิจกรรมของนักเรียน บันทึกการจัดกิจกรรมโฮมรูม รายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน บันทึกการจัดกลุ่มนักเรียน และการช่วยเหลือนักเรียน มีการสรุปรายงานผลการพัฒนา ป้องกัน แก้ไขปัญหา และส่งต่อ มีการนำสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรายงานผลการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยคณะทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน เพื่อการประมวลผลและการประหยัดทรัพยากร ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหนึ่ง การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตนักเรียน แก้วิกฤตทางสังคม และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสม ความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยครูนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ตามกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน ดังรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม สี่ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา ห้า การส่งต่อ โรงเรียน Watseneewong ได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ตามแผนผังการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียน Watseneewong มีการใช้นวัตกรรมในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามรูปแบบการบริหารโรงเรียน ชนิตาโมเดล สู่การพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล สองจุดสอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีโครงการ กิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน มีการบูรณาการทักษะชีวิตในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความสามารถ และทักษะด้านต่างๆ โดยสร้างกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมศักยภาพให้กับนักเรียนตามความสามารถ ความถนัด ความสนใจ นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ในการดำเนินโครงการ กิจกรรม จะเน้นที่เป้าหมายและผลผลิตเป็นหลัก ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนารอบด้าน ได้รับความคุ้มครอง และความปลอดภัย อีกทั้ง โรงเรียนได้นำสื่อ นวัตกรรมทางการศึกษามาคัดกรองนักเรียน โดยให้ครูประจำชั้น และนักเรียนร่วมกันคัดกรองข้อมูล นำผลการคัดกรองมาช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ประเมินทางด้านบุคลิกภาพของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจถึงความสามารถ ความถนัดของตนเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนจะมีการใช้พฤติกรรมเชิงบวก ในการจัดการชั้นเรียนและพฤติกรรมนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรตินักเรียน กิจกรรมมอบใบประกาศสำหรับนักเรียนเรียนดี ความประพฤติดี กิจกรรมบันทึกความดี เป็นต้น สองจุดสาม โรงเรียน Watseneewong ได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห่วงใยในสวัสดิภาพ และความปลอดภัยของนักเรียน โดยโรงเรียน Watseneewong มีมาตรการป้องกันเชิงรุก ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการคัดกรองเพื่อคัดแยกนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเป้าหมาย และเชิญผู้ปกครองมารับทราบข้อมูล กำหนดแนวทางการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สอง โรงเรียนจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อทำความเข้าใจและหาข้อตกลงร่วมกัน เรื่องการลงโทษนักเรียน เมื่อเกิดเหตุ โรงเรียนสามารถทำหนังสือแจ้งพฤติกรรมของนักเรียน ให้ผู้ปกครองทราบ พร้อมลงชื่อรับทราบเพื่อเป็นหลักฐาน และหารือแนวทางการแก้ไขพฤติกรรมร่วมกัน สาม ผู้อำนวยการโรงเรียน ซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันเชิงรุก ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อสร้างความตระหนัก เรื่องการดูแลนักเรียนอย่างเข้าใจ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระเบียบวินัยการลงโทษเด็กนักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ และข้อบังคับคุรุสภา ว่าด้วยการพิจารณาการประพฤติผิดจรรยาบรรณของวิชาชีพ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า สี่ โรงเรียนสรุปรายงานผลการดำเนินงานเชิงรุกของโรงเรียนทุกเดือนต่อผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียน Watseneewong มีวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนที่ครอบคลุมทั้งด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ และด้านครอบครัว ซึ่งเครื่องมือที่สำคัญคือ หนึ่ง ระเบียนสะสม สอง แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว สาม วิธีการและเครื่องมืออื่นๆ เช่น การสัมภาษณ์นักเรียน ผู้ปกครอง การศึกษาข้อมูลจากแฟ้มสะสมผลงาน การเยี่ยมบ้าน การศึกษาข้อมูลจากแบบบันทึกการตรวจสุขภาพ เป็นต้น สองจุดสี่ โรงเรียน Watseneewong มีการติดตามเฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง ให้การศึกษาแก่นักเรียน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ผู้คุณธรรม สอง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน และให้คำปรึกษากับนักเรียน สาม จัดสิ่งแวดล้อมและเฝ้าระวังปัจจัย พื้นที่เสี่ยงด้านสังคมรอบๆตัวนักเรียน สี่ ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ดูแลนักเรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ห้า ดูแลสุขภาพนักเรียนขณะอยู่ในสถานศึกษา หก ส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เจ็ด ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลนักเรียนในด้านการเรียน พฤติกรรมของนักเรียน และการดำเนินชีวิต แปด สร้างเครือข่าย ประสานความร่วมมือในการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน เก้า มีเครื่องมือในการติดตามสุขภาพนักเรียน ได้แก่ การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โปรแกรมคำนวณภาวะโภชนาการ ไทโกส สิบ ให้ความช่วยเหลือนักเรียนเบื้องต้น ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ผิดปกติกับนักเรียน โรงเรียน Watseneewong ได้ดำเนินโครงการ กิจกรรม โดยเน้นที่เป้าหมายและผลที่เกิดกับนักเรียนเป็นหลัก ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนารอบด้าน ได้รับความคุ้มครองและความปลอดภัย อีกทั้งได้นำสื่อนวัตกรรมทางการศึกษามาคัดกรองนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจถึงความสามารถความถนัดของตนเองมาก ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน สถานศึกษา โรงเรียน Watseneewong เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม คือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน Watseneewong คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเพลางาย และ Watseneewong ร่วมกันวางแผนในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน Watseneewong สามจุดหนึ่ง โรงเรียน Watseneewong ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน ระดับชั้นเรียนละ ห้า คน จัดตั้งกลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อช่วยประสานงานดูแลนักเรียน และส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดให้กับนักเรียน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดูแลและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังช่วยดูแลด้านความประพฤติของนักเรียน เมื่อนักเรียนอยู่นอกสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ สามจุดสอง โรงเรียน Watseneewong มีการจัดประชุมผู้ปกครอง และจัดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนในแต่ละห้องเรียน จำนวนห้องเรียนละ ห้า คน เพื่อประสานงานกับผู้ปกครองภายในห้องเรียนของตนเอง และมีการประชุมวางแผนการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ สามจุดสาม โรงเรียน Watseneewong จัดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ข้อมูลและวางแผน ส่งเสริม สนับสนุน ป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งมีคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนในแต่ละห้องเรียน หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่ให้การส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือในกิจกรรมของโรงเรียน ประเด็นที่สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนสถานศึกษา การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานเป็นกระบวนการสำคัญ ในการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งจะช่วยส่งเสริม และให้ข้อมูลย้อนกลับ ที่จะใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียน Watseneewong มีการวางแผนในการกำกับติดตาม การทำงานของครูประจำชั้นให้รับรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียน Watseneewong ได้มีการจัดการอบรม งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคัดกรองด้วย เอส ดี คิว อี คิว การลงข้อมูลเยี่ยมบ้าน การลงข้อมูลโปรแกรมคำนวณภาวะโภชนาการ ไทโกส ให้กับคณะครู และบุคลากรในโรงเรียน เพื่อให้มีความรู้ในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ถูกต้อง และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สี่จุดสอง การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การนิเทศภายในโรงเรียน ได้มีการกำหนดแผนงานการนิเทศติดตาม ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูประจำชั้น โดยมีผู้บริหารโรงเรียน หัวหน้าฝ่าย คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในองค์กร ร่วมในการประเมิน นิเทศติดตาม ในการดำเนินงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน และในการจัดการเรียนการสอนของครู การนิเทศการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา โรงเรียน Watseneewong มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียน โดยผู้บริหารได้ติดตามผลการดำเนินงาน ให้กำลังใจ คำแนะนำ และสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน รวมทั้งมีการส่งเสริมและฝึกทักษะด้านอาชีพให้แก่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จึงทำให้การดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปได้อย่างดี และได้นำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืน สี่จุดสาม โรงเรียน Watseneewong มีการประเมินผลการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีวิธีการและเครื่องมือประเมินผลอย่างเหมาะสม เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโรงเรียน โดยคำนึงถึงสิทธิของนักเรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสม มีการจัดทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ และได้พัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งหลังจากการนิเทศการดำเนินงานทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ปรับปรุง พัฒนา และนำมาปฏิบัติต่อนักเรียน ซึ่งทำให้นักเรียนมีการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆดีขึ้นไปตามลำดับ ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ห้าจุดหนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดทักษะ และความตระหนักถึงความปลอดภัยจากอันตรายประเภทต่างๆ ห้าจุดสอง โรงเรียน Watseneewong ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ความรู้กับนักเรียน เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือตนเองในด้านต่างๆ อาทิ ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านสติปัญญา ด้านการเรียน และด้านความสามารถ ห้าจุดสาม นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เกิดทักษะชีวิต และรู้เท่าทันอันตรายต่างๆ ห้าจุดสี่ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโรงเรียน สถานศึกษา และชุมชนท้องถิ่น โรงเรียน Watseneewong ได้จัดการอบรมเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรม ไปใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผลจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียน Watseneewong อย่างต่อเนื่อง สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้า
ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้นักเรียน ครู และโรงเรียนได้รับการส่งเสริม สนับสนุน มีการเข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กร ชุมชน รวมทั้งรับรางวัล รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ หก ระดับประเทศ รางวัลระดับดีมาก ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ รางวัลโครงการนวัตกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา รางวัลโรงเรียนดีมีคุณภาพ ระดับดีมาก รางวัลมีการพัฒนาการผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รางวัลคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาสูงสุดอันดับที่ สาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รางวัลการเข้าร่วมประกวด